บนถนนหลวงนอกเมืองหลัก เสียงเกือกม้าดังขึ้น ทหารม้าเหล็กควบผ่านไป กลิ่นอายสังหารแผ่กระจายไปทั่ว หลินสิงคงผู้นำสวมเกราะแข็งแรง ที่เอวแขวนดาบใหญ่ ทั้งตัวดูน่าเกรงขาม ทำให้คนมองแล้วรู้สึกหวาดกลัว เมืองกู่เหยียนนั้นคึกคักและเจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอด แต่พื้นที่ที่เขาดูแลนั้นไม่ได้มีแค่เมืองหลัก อย่างครอบคลุมถลุม อึงหมู่บ้านและเมืองโดยรอบ ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา มีสัตว์อสูรปรากฏตัวใกล้บึงหมอกอยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้สัตว์อสูรเหล่านี้จะยังไม่ได้บุกเข้ามาในเมืองหลัก แต่ชาวบ้านธรรมดาและพ่อค้าที่เดินทางผ่านไปมา กลับต้องเดือดร้อน และลำบากไม่น้อย ดังนั้น หลินสิงคงจะมีความคิดที่จะกำจัดสัตว์อสูรมานานแล้ว เดิมทีวางแผน ว่าอะ นี่ก็ห้าวันจะระดมกำลังพลแล้วค่อยลงมือ แต่ตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วน ก็เลยต้องออกเดินทางก่อนกำหนด พอคิดว่าถ้าช้าไปกว่านี้ อาจจะเกิดโศกนาฏกรรมที่น่ากลัวยิ่งขึ้น หัวใจของหลินสิงคงก็ร้อนรน กองทหารทหารรักษาเมืองมีหน้าที่ปกป้องเมือง แต่พอได้ยินว่าจะต้องไปบึงหมอก ทหารใต้บังคับบัญชาของผู้บัญชาการ บางคนก็อ้างว่าปะ วยบางคนก็ลา ผู้บัญชาการหลินเดิมที่มีทหารม้าหนึ่งพันนาย ตอนนี้มาแค่สามร้อย แม้แต่เจ้าเมืองก็ไม่มีท่าทีอะไร นายร้อยคนหนึ่งซึ่งเป็นคนสนิทของหลินสิงคง มีสีหน้าไม่พอใจ บ่นว่า นี่มันเรื่องปกติ นอกเมืองมีแต่ชาวบ้านธรรมดา ไปที่นั่นก็ไม่มีอะไรให้ได้ประโยชน์ ใครจะยอมเสี่ยงชีวิตไปสู้กับสัตว์อสูรพวกนั้น นายร้อยอีกคนพูดต่อ ถ้าพวกเจ้ากลัว ก็กลับไปได้เลย หลินสิงคงตะคอกเสียงดัง ผู้บัญชาการหลิน ท่านดูถูกพวกเราหรือ คุณชายตระกูลหลินเพิ่งจะกลับมา ยังไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย ท่านพอได้ข่าวก็รีบสวมเกราะออกรบแล้ว พวกเราจะหนีทัพได้อย่างไร นายร้อยทั้งสามคนมีแววตาแน่วแน่ ตอบพร้อมกัน หลินสิงคงกลับกระตุกบังเหียนหยุดม้า ข้างหน้าบนถนนหลวงมีศพ หมาป่าขนาดใหญ่ หมาป่าตัวนี้มีสองหาง กรงเล็บแหลมคมดัง พระจันทร์เสี้ยว แต่ตอนนี้ถูกกัดจนหน้าตาเละเทะ แม้แต่ครึ่งตัวก็ไม่มี หมาป่าเงินสองหาง สีหน้าของเหล่าทหารก็เคร่งขรึมขึ้นทันที ต้องรู้ว่า พลังของสัตว์อสูรนั้นเทียบเท่ากับผู้บำเพ็ญเพียรของมนุษย์ หมาป่าเงินสองหางนี้เป็นสัตว์อสูรระดับสอง พลังของมันเทียบได้กับผู้บำเพ็ญเพียรระดับขยายเส้นลมปราณของมนุษย์ ตามค่ะ ข้อมูลที่พวกเขารวบรวมมาก่อนหน้านี้ ในบึงหมอกส่วนใหญ่เป็นสัตว์อสูรระดับหนึ่ง สัตว์อสูรระดับสองนั้นหายากมาก มิฉะนั้น พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะใช้ทหารม้าแค่สามร้อยนาย คิดจะไปกำจัดสัตว์อสูร ไม่คิดว่าเพิ่งจะออกเดินทางได้ไม่นาน ก็เจอศพของสัตว์อสูรระดับสอง นายร้อยคนหนึ่งก้มลงตรวจสอบอย่างละเอียด จากนั้นก็ขมวดคิ้ว พูดว่ารอยฟันบนศพนี้ ดูเหมือนจะถูกหมากัด หมาตัวหนึ่งกัดหมาป่าเงินสองหางตาย ให้กองทัพเดินทางต่อไป แต่ทุกๆสองสามลี้ ก็จะเห็นเศษซากศพของสัตว์อสูร เสือดาวสายฟ้าสัตว์อสูรระดับสอง นกคูกวายุ สัตว์อสูรระดับสอง เหล่าทหารต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น บนศพของสัตว์อสูรเหล่านี้ ล้วนมีรอยฟันของสุนัข ในหัวพวกเขา ก็ปรากฏภาพหนึ่งขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว สุนัขดุร้ายตัวหนึ่ง ไล่กัดไปตามถนนหลวง สัตว์อสูรเหล่านั้นไม่มีใครหนีรอดได้ พระเจ้า แม้แต่สัตว์อสูรระดับสามก็ปรากฏตัวขึ้น สุนัขดุร้ายตัวนั้นคงไม่ใช่ระดับสาม หรือแม้แต่สัตว์อสูรระดับสี่ ทำไมถึงโชคร้ายขนาดนี้ ทำงานมาหลายปี สัตว์อสูรระดับสามก็หายากแล้ว ไม่เคยได้ยินว่าแคว้นต้าเฉียนมีสัตว์อสูรระดับสี่ปรากฏตัว นายร้อยคนหนึ่งตกใจจนฟันกระทบกัน ต้องรู้ว่าพลังของสัตว์อสูรระดับสาม เทียบเท่ากับระดับหลอมไขกระดูกของมนุษย์ ในกองทัพของพวกเขา ก็มีเพียงผู้บัญชาการเท่านั้นที่สามารถต่อกร กับสัตว์อสูรระดับสามได้ ส่วนสัตว์อสูรระดับสี่นะ ในยิ่งเก่งกาจ พลังเทียบเท่ากับระดับซ่อนกายที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นล้วนเป็นยอดฝีมือของแคว้นต้าเฉียน เป็นบุคคลสำคัญ ด้วยทหารเมืองกู่เหยียนเพียงเท่านี้ ต่อให้ระดมพลทั้งหมด ก็คงไม่พอให้สุนัขตัวนั้นเคี้ยว ในทันใดนั้น ทุกคนก็มองไปที่หลินสิงคง รอให้เขาตัดสินใจ ไม่เป็นไร นั่นเป็นสุนัขที่ดี หลินสิงคงทนไม่ไหว เกือบจะหัวเราะออกมา ก่อนหน้านี้เขารีบออกจากบ้าน ลืมลูกชายอกตัญญูคนนั้นไปเลย ช่วยไม่ได้ ภาพจำที่ว่าลูกชายอกตัญญูคนนั้นเป็นคนไร้ประโยชน์ ยังคงฝังแน่นอยู่ยังเปลี่ยนไม่ได้ในทันที พอเขาได้สติ ตบหัวตัวเอง ก็วิ่งออกไปไกลแล้ว ถ้าจะย้อนกลับไปเชิญ ก็จะเสียศักดิ์ศรีของความเป็นพ่อ ดังนั้นเขาก็ได้แต่หวังว่าลูกชายอกตัญญูคนนั้น จะตามมาเอง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว ลูกชายอกตัญญูคนนั้นลงมือแล้ว ทั่วทั้งเมืองกู่เหยียน จะมีสุนัขที่ดุร้ายขนาดนี้ได้อย่างไร คนที่ดุร้ายจริงๆคือคนที่อยู่ข้างสุนัขต่างหาก ผู้บัญชาการ ท่านรู้ไหมว่าสุนัขตัวไหนทำ สุนัขตัวนั้นกับท่านมีความสัมพันธ์กันอย่างไร นายร้อยทั้งสามคนต่างถาม พวกเขารู้สึกว่า ท่าทีของผู้บัญชาการตอนนี้ดูแปลกไป เมื่อครู่นี้ยังร้อนรน สีหน้าเคร่งขรึม ตอนนี้กลับยิ้มได้ ผู้บัญชาการมักจะมีสีหน้าเคร่งขรึม ในความทรงจำของพวกเขา ก็มีเพียงตอนที่พูดถึงลูกชายและภรรยาเท่านั้น ถึงจะยิ้มแบบนี้ ข้าเลี้ยงเองมีอะไรไหม หลินสิงคงจ้องมองพวกเขา พูดเสียงดังว่ารีบๆทำงานนี้ให้เสร็จ กลับไปนอนกอดเมียเถอะ เหล่าทหารต่างตะลึง คิดในใจว่า บ้านผู้บัญชาการเมื่อไหร่ ถึงได้เลี้ยงสุนัขที่เก่งกาจขนาดนี้ แถมยังวิ่งนำหน้าพวกเขาไป กัดสัตว์อสูรเหล่านั้นจนเละเทะ ราชันสุนัข ตอนนี้ เหล่าทหารม้าที่ควบไปข้างหน้าต่างก็เริ่มชินชา เดิมทีพวกเขาเตรียมตัว ที่จะสู้รบจนเลือดตกยางออก อาวุธในมือก็เตรียมพร้อมแล้ว แต่พอเดินทางต่อไป ก็เห็นว่าบนถนนหลวงมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ศพของสัตว์อสูรกองเป็นภูเขา ภาพนั้นช่างน่าสยดสยอง ทหารม้ากว่าสามร้อยนายไม่ต้องลงมือ แม้แต่ดาบเล่มเดียว ก็แค่ตามผู ห่อบัญชาการเหยียบผ่านศพสัตว์อสูรเหล่านั้นไป ห้องห้องเสียงสุนัขเห่าดังขึ้น ทำให้ทุกคนตกใจ ในที่สุดพวกเขาก็เห็นราชันสุนัขตัวนี้ ที่แท้ก็เป็นสุนัขดำตัวใหญ่ กำลังฉีกทิ้งศพของสัตว์อสูร แต่ตอนนี้มันดูเหมือนจะสั่นไปทั้งตัว ท้องป่อง ยังคงเงยหน้ามองไปข้างๆ ท่าทางดูน่าสงสาร ที่บ้านข้ากินอย่างมีความสุข ตอนนี้ทำ ไม่ถึงเกรงใจข้า นี่มันของป่า อย่าให้เสียของ หลิงเซียวนั่งอยู่บน ภูเขาที่กองด้วยศพสัตว์อสูร ว่างๆก็ฝึกสุนัข ไม่แปลกใจเลยที่ตาเฒ่าหวงเคยบอกว่าเฮยหวงไม่ธรรมดา เฮยหวงกินจุมาก ไม่ต้องพูดถึง ยังเป็นสัตว์อสูรระดับสองอีกด้วย ตอนที่อยู่ในเทือกเขาพันลี้ หลิงเซียวไม่ได้สังเกตเรื่องนี้ เพราะตอนนั้นเขาเองก็อ่อนแอเกินไป เดิมทีก็สู้สุนัขตัวนี้ไม่ได้ ตอนนี้รู้ความจริงแล้ว เขาก็คิดจะแกล้งสุนัขตัวนี้ ไม่ใช่สิ ไก่กับสุนัข ถ้าเจ้าไม่รีบแข็งแกร่งขึ้น ต่อไปเดินทางจะให้ข้าขี่ตลอดไปหรือไง เซียวเอ๋อเจ้าทำกับราชันสุนัขแบบนี้ได้อย่างไร นายร้อยทั้งสามคนต่างก็รู้จักหลิงเซียว คราวนี้ก็เข้าใจแล้ว ที่แท้ก็คือคนร้ายนี่เอง ลูกชายของผู้บัญชาการหลิน กลับฝึกราชันสุนัขตัวนี้ได้ แล้วก็ขี่สุนัขตามมา นี่มันวาสนาดีจริงๆ ราชันสุนัขตัวนี้ต้องดูแลอย่างดี ราชันสุนัขที่บ้านข้ามีเสี่ยวฮาอยู่ตัวหนึ่ง สายเลือดสูงส่งมาก ขอยืมพันหน่อยได้ไหม ราชันสุนัข อย่าไปฟังไอ้เฒ่าหลี่ เสี่ยวฮาก็แค่หมาบ้านบ้าน ต้าไฉของบ้านข้าถึงจะคู่ควรกับท่าน นายร้อยทั้งสามคนพูดไปพลางเดินเข้าไป อย่างระมัดระวัง บางคนก็ลูบขนของเฮยหวงอย่างระมัดระวัง บางคนก็ยิ้มแย้มเจรจา คิดว่าเจ้าของสุนัขอยู่ตรงนี้ คงจะไม่ทำร้ายพวกเขา พวกเจ้า หลิงเซียวตะลึงสัตว์อสูรบนถนนหลวงนี้ เขาเป็นคนลงมือทำให้บาดเจ็บก่อน แล้วค่อยให้เฮยหวงไปรับเขี้ยว เพื่อเริ่มต้นเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียร เขาลำบากกองศพสัตว์อสูรเป็นภูเขา ตัวเองนั่งขัดสมาธิบนภูเขาหินนี้ ทำท่าเป็นยอดฝีมือ รอพ่อมาอยู่ ทำไมคนพวกนี้ถึงไปเอาใจสุนัขตัวนั้น ฮ่าฮ่า หลินสิงคงมองลูกชายอกตัญญูที่หน หาบึ้ง ก็อยากจะหัวเราะ แต่ก็ยังคงลดเสียงลงถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง วางใจได้ข้าเหาะเหินเดินอากาศ ตรวจสอบพื้นที่โดยรอบหลายสิบลี้แล้ว สัตว์อสูรที่บุกออกมาจากบึงหมอก กลายเป็นศพหมดแล้ว หลิงเซียวรู้ว่าพ่อ เป็นห่วงความปลอดภัยของชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง รีบพูด ยอดเยี่ยม หลินสิงคงได้ยินก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่ง ขั้นซ่อนกายก็ไม่เหมือนใครจริงๆนอกจากจะมาทีหลังแล้ว ยังสามารถตรวจสอบพื้นที่โดยรอบได้อีกด้วย เอาล่ะอย่าคุยกันเลย เราไปดูที่หมู่บ้านใกล้ๆกัน เผื่อยังมีสัตว์อสูรหลงเหลืออยู่ รอให้จัดการเรื่องชาวบ้านที่ประสบภัยเรียบร้อยแล้ว เราค่อยเข้าไปในบึงหมอก หลินสิงคงออกคำสั่งอย่างเคร่งขรึม ครับ นายร้อยทั้งสามคนรับคำ แล้วก็นำทหารตอบรับ ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ชายร่างกำยำปรากฏตัวขึ้น เขาก้าวเดียวก็ข้ามไปหลายสิบจ้าง ความเร็วของเขาราวกับสัตว์ร้ายบุกตะลุย พุ่งไปทางบึงหมอกอย่างรวดเร็ว นั่นคือหนึ่งในร้อยยอดฝีมือของมณฑลเป่ยหนิง บรรลุถึงขั้นที่เก้าแล้ว เขาชื่อชิวเหมิน เขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ทหารคนหนึ่งร้องขึ้นอย่างประหลาดใจ ต้องรู้ว่าการบรรลุถึงขั้นหลอมไขกระดูกในมณฑลนี้ ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือแล้ว และคนที่สามารถติดอันดับหนึ่งในร้อยของมณฑลได้ ล้วนเป็นผู้ที่มีฝีมือใกล้เคียง กับระดับซ่อนกาย ชิวเหมินคนนี้มีนิสัยเย็นชามาก ไม่น่าจะมาช่วยชาวบ้านในเมืองกู หนะเหยียน แก้ปัญหาเรื่องสัตว์อสูร ดูนั่นสิผังจือจิ่งก็มา เขาเป็นอัจฉริยะจริงๆ อายุแค่ยี่สิบแปดปีก็บรรลุถึงขั้นที่แปดแล้ว มีหวังที่จะเป็นหนึ่งในร้อยยอดฝีมือของเป่ยหมิงที่อายุน้อยที่สุด วันหน้าถ้าทะลวงถึงขั้นซ่อนกาย ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ชายหนุ่มผมสั้นอีกคน ความเร็วราวกับดาวบคมพุ่งเข้ามา ทำให้ทุกคนร้อ องอุทานอีกครั้ง พวกเขาเพิ่งจะมาถึง ก็เจอหนึ่งในร้อยยอดฝีมือของมณฑลเป่ยหนิง และอัจฉริยะของมณฑลเป่ยหนิงอีกคน และทั้งสองคนก็มุ่งหน้าไปทางบึงหมอก จากนี้ก็พอจะจินตนาการได้ ว่าในบึงหมอกนั้น ตอนนี้มีผู้แข็งแกร่งรวมตัวกันอยู่เท่าไหร่ สัตว์อสูรต่างก็รู้จักหลีกเลี่ยงภัย หรือว่าการที่สัตว์อสูรจำนวนมากบุกออกมา หากบึงหมอก เป็นเพราะมีผู้บำเพ็ญเพียรที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้น หลินสิงคงเข้าใจในทันที คิดในใจว่าต้องหาความจริงให้ได้ จึงใช้พลังปราณตะโกนเสียงดังว่า อัจฉริยะผัง ข้าคือเมืองกู่เหยียน หลินสิงคง อยากจะขอถามท่านเรื่องบึงหมอก แต่ผังจือจิงกลับไม่หันกลับมา ยังคงรีบไปข้างหน้า เขาย่อมเห็นหลิงเซียว และกลุ่มของพวกเขาแล้ว คิดว่าเมืองกู่เหยียนก็ได้ข่าวแล้ว ก็เลยอยากจะรีบไปให้เร็วขึ้น พอข้าเรียกเจ้า ทำไมเจ้าถึงไม่มีมารยาท หยุดก่อน เรามาคุยกันหน่อย ทันใดนั้น เสียงลมพัดดังขึ้น ผังจือจิงขมวดคิ้ว คิดในใจว่าใช้อาวุธลับกับข้างั้นหรือ แต่พอเขาหันกลับมา ก็ตะลึงไปเลย ไม่มีอาวุธลับอะไร ก้อนดำๆ ก้อนใหญ่ เหมือนเนินเขาเล็กๆ ยังคงเห่าไม่หยุด ทำให้เขางงไปเลย ผังจือจิงรีบหลบ แต่ก็ยังถูกชนเข้าเต็มๆ ดั้งจมูกหัก สุนัขดำตัวใหญ่นั้นเหมือนภูเขาถล่มลงมา ทับผังจือจิงจนล้มลงกับพื้น พื้นดินถูกทับจนเป็นหลุมลึก ฝุ่นตลับอวน เฮยหวง ทับร่างของผังจือจิงอย่างมั่นคง ตัวมันเองก็ถูกกระแทกอย่างแรง หันหัวไปเห่าใส่หลิงเซียไม่หยุด เหมือนจะบอกว่า ข้าถือเจ้าเป็นครอบครัว แต่เจ้ากลับใช้ข้าเป็นอาวุธลับ ทำแบบนี้ได้อย่างไร ข้าไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ลูกชายของผู้บัญชาการหลินกลับขว้างราชันสุนัขออกไป ทับผังจือจิ่งจนล้ม เหล่าทหารต่างตะลึง สีหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เฮยหวง ไว้ชีวิตด้วย ข้าเรียกวิญญาณไม่ได้นะ เห็นเฮยหวงอ้าปากจะกัดผังจือจิ่ง หลิงเซียวรีบเดินเข้าไป ย่อตัวลงพูดว่า เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้คุยกันได้หรือยัง ได้ได้ ผังจือจิ่งยังคงตาลายอยู่ ได้ยินคำพูดของหลิงเซียวก็รีบพยักหน้า ความถี่ในการพยักหน้าเหมือนไก่จิกข้าว เมื่อครู่นี้สุนัขดำตัวใหญ่ถูกขว้างมา พลังที่ติดมาด้วยน่ากลัวมาก หลิงเซียวที่อายุน้อยกว่าเขาคนนี้ ฝีมือล้ำลึกมาก พรสวรรค์นี้ช่างน่ากลัว มีคนพบว่า เหตุผลที่บึง หมอกมีสัตว์อสูรมากมายรวมตัวกัน อาจเป็นเพราะมีของวิเศษกำลังจะปรากฏ ข่าวนี้กำลังแพร่กระจายออกไป ดึงดูดผู้บำเพ็ญเพียรมากมาย เข้าไปในบึงเพื่อแย่งชิงของวิเศษ ผังจือจิ่งไม่รอให้หลิงเซียวถามมาก ก็เล่าสิ่งที่รู้ทั้งหมด ออกมา ของวิเศษ เป็นจังหวะลงดันเจี้ยน หลิงเซียวได้ยิน ดวงตาก็เป็นประกายขึ้นทันที คิดในใจว่า ไม่รู้ว่าครั้งนี้เข้าไป จะเจอคนแก่โดดเดี่ยว ที่แข็งแกร่งบ้างไหม พ่อเราบุกเข้าไปเลย หลิงเซียวชูแขนขึ้นอย่างตื่นเต้น แต่กลับไม่ได้รับการตอบรับ หลินสิงคงยืนอยู่ตรงนั้น ขมวดคิ้วแน่น แล้วพูดว่าข้ายังมีภารกิจ เซียวเอ๋อ เจ้าไปก่อนเถอะ แน่นอนหลิงเซียวถอนหายใจอย่างจนปัญญา พ่ออาการกำเริบอีกแล้ว หลินสิงคงเป็นคนซื่อตรงเกินไป ไม่รู้จักการประจบสอพลอย ทำอะไรก็ ก็มักจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนเป็นอันดับแรกเสมอ หากไม่ใช่เพราะฝีมือของเขาพอใช้ได้ ก็คงจะไม่ได้ตำแหน่งผู้บัญชาการ ทหารรักษาเมืองนี้มาด้วยซ้ำ เรื่องนี้ บางครั้งแม้แต่แม่ก็จนปัญญา ช่างเถอะข้าไปก่อน หลิงเซียวยืนขึ้น กลับพบว่าผังจือจิ่งได้วางเฮย ห่วงไว้ข้างๆอย่างระมัดระวัง กำลังจะแอบหนี สหาย การพบกันคือวาสนา เจ้าไปแบบนี้ ใครจะช่วยข้าแบกหมา หลิงเซียวพูดอย่างยิ้มยิ้ม คำพูดนี้ ทำให้ผังจือจิ่งตะลึงจนกลายเป็นหิน คิดในใจว่าสู้เจ้าไม่ได้ข้ายอมรับ บึงหมอกนี้ ดึงดูดยอดฝีมืออย่างเจ้ามา ไม่สู้กับเจ้าแล้วไม่ได้หรือ แต่เจ้า กลับให้ข้าแบกหมา ถ้าถูกผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นในบึงหมอก เห็นเข้า หน้าตาอัจฉริยะของข้อ หาจะไปไว้ที่ไหน ต่อไปจะอยู่ในยุทธภพได้อย่างไร ในบึงหมอกหมอกเหมือนม่านบางๆ ทัศนวิสัยต่ำมาก มีแมลงมีพิษปรากฏตัวอยู่ทุกหนทุกแห่ง บางครั้งก็มีเสียงคำรามของสัตว์อสูรดังขึ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงสุนัขเห่าดังมาจากไกลๆ สุนัขดำตัวหนึ่ง กำลังไล่กัดเสือดาวฝูงหนึ่งอย่างบ้าคลั่ง นั่นคือเสือดาวสายฟ้าระดับสอง และยังมะ พระพร้อมกันสามตัว เดิมทีก็ดูร้ายมาก น่าเสียดายที่เสือดาวสายฟ้าเหล่านี้บาดเจ็บอยู่แล้ว แถมยังมาเจอสุนัขดุร้ายตัวนี้อีก ทำได้แค่หนีหัวซุกหัวซุน สุนัขดำตัวใหญ่นั้นมีบารมีมาก สง่างาม ท่าทางเหมือนสุนัขได้ใจเจ้าของ หลังจากจัดการกับเสือดาวแล้ว สุนัขดำตัวใหญ่ก็กระโดดขึ้นสูง ตกลงบนหลังของผังจือจิงอย่างมั่นคง เหยียบหลังเขาแล้วยังเชิดหน้าอก ขนสุนัขปลิวสวายตามลม ทำให้ผังจือจิงอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา คิดในใจว่าตกลงกันว่าจะแบกหมา ทำไมกลายเป็นสุนัขดำขี่ข้า ฮ่าฮ่าหลิงเซียวไอเบาๆ ก่อนหน้านี้เขาฝึกเฮยหวงแบบนี้จริงๆ ให้มันเจอคนชั่วก็กัดเลย ถ้าเจอพวกอัจฉริยะ ก็ไปเหยียบสักหน่อย ก่อนหน้านี้ผังจือจิงไม่ตอบรับคำเรียกของพ่อ ก็ถือว่าไม่มีมารยาท และก็ถือว่าแอบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล็กน้อย ดังนั้นหลิงเซียวจึงคิดจะให้เขาช่วยแบกหมา ถ้าเข้ากันได้ดีก็เป็นเพื่อนกัน แต่ไม่คิดว่าเฮ ยงจะจำคำพูดนี้ได้แม่น แถมยังคิดเองเออเอง ได้ยินคำอธิบายของหลิงเซียว ผังจือจิงหน้าซีด คิดในใจว่ามีคนฝึกสุนัขแบบนี้ด้วยหรือ และพูดว่าเจออัจฉริยะก็ต้องเหยียบ นี่เจ้ากำลังบอกใบ้อะไรข้าอยู่หรือเปล่า ต่อมาในการสนทนาจึงได้รู้ว่าหลิงเซียวเองก็เคยแบกสุนัข ในที่สุดผังจือจิงก็รู้สึกดีขึ้น สหายผัง หลิงเซียวมองผังจือจิงอีกครั้ง ถามไปส่งๆว่าพ่อเจ้าสบายดีไหม พลังบำเพ็ญเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าทำหน้าที่เลี้ยงดูบ้างไหม พ่อข้าอายุหกสิบแล้ว พลังบำเพ็ญไม่สูงเท่าข้า ขอบคุณท่าน ครอบครัวเราอยู่กันอย่างสงบสุข ผังจือจิ่งคิดในใจว่า หลิงเซียวคนนี้ช่างประหลาด ทำไมถึงมาสนใจว่าข้าทำหน้าที่ เลี้ยงดูหรือไม่ เพิ่งพอ ดูดะจบ เขาก็เสียใจ คิดในใจว่า เขาคงไม่คิดว่าข้ารู้ความลับอะไร จะฆ่าปิดปาก หรือแม้แต่ฆ่าล้างตระกูลข้า ท่องยุทธภพห้ามทำร้ายครอบครัว อ่อนแอขนาดนี้ หลิงเซียพึมพำเบาๆ ก็ไม่สนใจจะถามต่อ เฮยหวงก็หูตั้งขึ้นทันที พุ่งออกไป รู้จักไปล่าเหยื่อเองแล้ว หลิงเซียพยักหน้าอย่างพอใจ โฮ่ง ไม่นานเฮยหวงก็หางตกวิ่งกลับมา ครางหงิงหงิง ใส่หลิงเซียว ท่าทางเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ สัตว์อสูรแปดตัวที่ดวงตาสีแดงฉาน กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ อย่างดุร้าย หลิงเซียวเห็นก็พูดไม่ออก คิดในใจว่านี่มันไอหมาเวรจริงๆ พี่ผังขึ้น หลิงเซียวตะโกน ผังจือจิ่งได้ยินก็กระตุกมุมปาก คิดในใจว่านี่เจ้าใช้ข้าเหมือนหมาเลยนะ วินาทีต่อมา ร่างของผังจือจิ่งก็พุ่งออกไปเหมือนดาบคม กระดูกในร่างดังกรอบแกรบ เหวี่ยงหมัดเข้าใส่สัตว์อสูรเหล่านั้น เฮยหวงก็หางตั้งชี้ฟ้า หันหัวไปอย่างดุร้ายแล้วก็พุ่งตามไป ไม่นาน สัตว์อสูรแปดตัวก็ล้มลงทั้งหมด ผังจือจิ งย่อตัวลง ตรวจสอบศพของสัตว์อสูร แล้วพูดว่าข้าเดาไม่ผิด ตลอดทางที่มา เจอสัตว์อสูรมากมายที่ดูเหมือนจะบ้าคลั่ง น่าจะถูกวางยาพิษในปริมาณมาก แล้วก็ถูกไล่ออกมา หลิงเซียวได้ยินก็ขมวดคิ้ว เดาได้ทันทีว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ไล่สัตว์อสูรออกจากบึงหมอก ก็เพื่อสร้างอุปสรรคให้ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่น ที่เข้ามาหาของวิเศษ เพื่อให้ตัวเองมีเวลาหาของวิเศษมากขึ้น จิตใจคนช่างโหดร้าย หลิงเซียวอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ทำแบบนี้ จะทำให้ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงเดือดร้อน เหมือนกับพ่อของเขาที่อาการกำเริบ ต้องมาจัดการเรื่องนี้ พี่ผัง เราไปกันเถอะ ตอนที่หลิงเซียวเรียกผังจือจิง กลับเห็นอีกฝ่าย กำลังลากหม้อทองแดงใบหนึ่งขึ้นมาจากบึง นี่คือหม้อที่ตระกูลใหญ่บางตระกูลในแคว้นต้าเฉียนใช้ ทดสอบพลังของผู้บำเพ็ญเพียร หม้อใบนี้หนักถึงห้าพัน ช่าง ดูเหมือนเพิ่งจะตกลงมาที่นี่ ผังจือจิงมีสีหน้าสงสัย คิดในใจว่า ใครจะมาหาของวิเศษในบึงหมอก จะแบกหม้อหนักขนาดนี้เข้ามาด้วย หม้อนี้หนักห้าพันช่าง ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น คงไม่ใช่สัตว์อสูรทำ และข่าวที่ว่าบึงหมอกมีของวิเศษ มาจากใครกันแน่ ทำไมคนคนนั้นถึงไม่เอาหม้อใบนี้ไปด้วย สถานที่นี้ดูแปลกๆเฮยหวงก็พุ่งเข้าไป กระแทกหม้อใบนั้นอย่างแรง แต่ ก็ทำให้หม้อใบนั้นสั่นเล็กน้อยเท่านั้น สหายหลินสุนัขที่เจ้าเลี้ยงเก่งมาก สามารถเขย่าหม้อห้าพัน ช่างนี้ได้ แม้ปากของผังจือจิ่งจะชมเฮยหวง แต่สองมือของเขาก็จับขอบหม้อแล้ว ตะโกนเสียงดัง ค่อยๆยกหม้อขึ้น ในวัยของข้า ทั่วทั้งเขตเป่ยหนิง คนที่ยกหม้อนี้ได้มีไม่กี่คน ผังจือจิ่งมีสีหน้า ในที่สุดก็หลุดพ้นจากเงาของสุนัขดุร้าย ได้หน้ากลับคืนมา ทันใดนั้นสองมือของผังจือจิ่งก็เบาลง อ้าปากกว้าง สีหน้าตกใจ หลิงเซียวยกหม้อนั้นขึ้นมา ด้วยมือเดียวอย่างง่ายดาย แถมยังโยนขึ้นไปในอากาศ พูดว่า เบาไปหน่อย พร้อมกับเสียงดังสนั่น ต้นไม้ในบริเวณใกล้เคียงต่างก็ล้มลง หม้อใบนี้ถูกหลิงเซียวขว้างออกไปอย่างแรง เกิดคลื่นลมแรงดั่งพายุ ผังจือจิ่งคิดในใจว่า หม้อหนักห้าพัน ช่างถูกขว้างออกไปแบบนี้ คราวนี้แน่ใจแล้ว หลิงเซียวที่อายุน้อยกว่าเขา เป็นยอดฝีมือระดับซ่อนกายแน่นอน วันนี้ออกจากบ้านไม่ได้ดูฤกษ์แน่ๆ ถึงได้มาเจอคนประหลาดแบบนี้ ทันใดนั้น ในหมอกข้างหน้า ก็มีเสียงร้องโหยหวนดังขึ้น ผังจือจิ่งตกใจจนตัวสั่น หลิงเซียวก็ตกใจจนตัวสั่น แย่แล้ว ขว้างของจากที่สูงโดนคน ไม่ใช่สิข้าขว้างของในแนวราบ ใครจะโชคร้ายขนาดนั้น ไม่รู้ว่าจะยังช่วยทันไหมหลิงเซียวผู้ซึ่งมีจิตสำนึกของเยาวชนดีเด่นจากดาวสีคราม ก็ใช้เคล็ดวิชา เหาะเหินเดินอากาศพุ่งไปทางที่เสียงร้องดังขึ้น เป็นระดับซ่อนกายจริงๆ การคาดเดาในใจของผังจือจิ่งได้รับการยืนยัน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะสูดลม หายใจเข้าลึกๆ เขารีบแบกเฮยหวงแล้วใช้พลังเต็มที่ ไล่ตามหลิงเซียวไปไกลๆ